ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับ ผมนั้นได้ไปสมัคร
ครับ
ID ทดลองเล่นนะครับ แล้วก็
ครับผม
ไปสุ่มนะครับ เพื่อจะอัดคลิปนะครับ ก็ไปสุ่มเจอน้องคนหนึ่งนะครับคำถามแรกที่น้องเขาถามคือพี่เป็นยูทูบเบอร์ไหมครับ
ครับ
เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยครับ และคุยคุยไปคุยคุยไปคุยมา เขาบอกว่าเสียงพี่นี่มันไม่เหมือนผู้ชายแบบปกติ ผมก็เลยงงสิครับ อะไรคือผู้ชายไม่ปกติครับ เขาก็บอกเสียงพี่มันหล่อเกินไปอะครับ เล่นเหมือนคนแบบไม่เคยเล่นมาก่อนอะโอ้โหแล้วกูทำไมกูต้องเจออะไรแบบนี้วะไอ้เหี้ย
อย่าร้องตลอดก็มีผิดพลาดกันเป็นธรรมดาพี่อย่าร้องพี่
โห อย่าร้องเลยกูแกล้งหนูอะ โอ้โหไอ้เหี้ยห่าง
อุ้ยเสียงปังปัง
กันอย่างเป็นร้อย มึงห่างกันแบบว่าชีวิตนี้จะไม่เจอกันเลยเหรอวะ ก็ดีนะ
มาตรงเลยเหรอ
มาตรงวะ
เรื่องของ
ตรงอ่ะ
That is a door ปิดประตู
อยู่โน้มัน
ชิบหายแล้ว
แม่หอนาฬิกาพื้นมากตอนนี้
แม่งเอ้ยตรงกูด้านบนก็มีการคลึกคลืนนะมีการแบบโชเดโชเดกันอยู่ข้างบนน่ะ
คุย ดูฉันเจ๊
<laughs> เพื่อนไปโดดน้ำตายเลยนะเพื่อน <laughs>
เพื่อนไปแล้วหนึ่งอ่ะเพื่อน
โอ้เป็นไงล่ะวิธีการแยกลงอ่ะ คิดผิดแล้วเว้ย
เรื่องนี้
ความจริงอ่ะ
ไม่มี
ถ้าแยกเดียวๆกูรอดเป็นคนแรกเลยเว้ยกูเชื่อกูเหอะ
แบบนี้
เนี่ยทำไมกูจะกรีดไม่ได้วะกูถามจริง
เลือดกูเยี่ยมสงสารเลือดกูเหอะให้กูพันยาก่อนแล้วมึงค่อยมายิงกูอีดอกมากูพร้อม
เลยเลยล้มเลยยิงให้ล้มเลย
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยอุ้ยโอเค นี่มันของไม่ดีนี่
เอ๊ะไม่แล้วแหละ
เออได้เลยได้เลยดี
นั่นแหละดีแล้วดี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 ไอพวกที่ชอบพูดก่อนนะมันก็ต้องไปก่อนอย่างนั้นแหละ
อยากเป็นผู้ชมรีบตายดิ
ใครเป็นผู้ชมวะให้คนพูดเป็นผู้ชมไม่ใช่เหรอ
มันเห็นกูไหมคิดว่ามันคงไม่เห็นกูหรอก
แล้วมึงไป
ต้องมาอยู่หรอก
คงจะไม่
ทำอะไรอยู่บนยอดไอ้เหี้ย
เงยหน้าขึ้นมาหรอกจริงๆนะเอ้ามันตาย จู่ๆก็นิ่งอ่ะ
มึงไปทำเหี้ยอะไรอยู่ด้านบนวะ
เฮ้ยสองคนนี้บอกให้แยกกันไงพวกนี้ที่โกงมากเลยค่ะทุกคน
อะไร
ก็ แยกกันไม่ใช่เหรอ
เออ
ดูดินู่นอ่ะมันอยู่นู่นอ่ะ
แยก เอออะไรอ่ะ
มึงไม่ต่อยมันเลยต่อยมันเลย
เอะสู่สุขตินะมึงอ่ะ
ไม่เอา
กูว่ามึงอยู่อย่างนั้นได้ทั้งเกมอ่ะเชื่อกูเหอะอยู่อย่างนั้นได้ทั้งเกมเลยเว้ยมึงอ่ะ
เลือดน้อยเกิน ดูดิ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 มันไปชุบกันแล้ว
ยิงมันยิงหัว
เดินยิงยิงมันยิงยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่
กูก็ชิลเลยอ่ะกูชิลจริงๆอะเนี่ย
ยิงอยู่ ยิงอยู่
กูไปลงเล่นน้ำกูจะตายปะวะไม่รู้เลยวะ
ถ้าเป็นโปรนะมึงถ้าเป็นโปรนี่หัวแตกหมดแล้วเนี่ย
มึงล่อนเลยมึงเป็นโปมึงล่อนเลย แบบล่อนยิงแปะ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 เรียงตัวไปเลย
มันจะมีวิธีให้ลงแล้วไม่เจ็บปะวะ มันต้องมีแหละ
มันเจ็บแหละมันเจ็บแหละเดี๋ยวกู ไอ้ยังไม่เคยไต่ตองที่อะไรอยู่ๆก็โดด <laughs> เฮ้ยมันมีวิธีลงแบบไหนที่มันไม่เจ็บบ้างวะ <laughs> บอกกูด้วยแล้วกัน <laughs> ไอ้พวกโง
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
่
มึงร้องหาพ่อมึงอีเด็กดอก
แม่เอ้ยให้ตายเถิด
โอ้ ขอโทษเป็นไรโอ้ กันนะ จะร้องหาแม่มึงไง รำคาญ
ไอ้พวกโง่
โอ้โห
แหมคนที่พูดมึงก็ไปสักคนแรกเลยนะ
อะไรคนที่สองเถอะ
ไม่นับรวมกันอยู่3หน่อเลยไม่เกี่ยวอะไรกับคนที่เหลือเลย
แต่ว่าตาหน้า
โรงงาน
ได้ต้องแยกตาหน้ามาสามเลยไม่เอาคนอื่นเอ้ยเอาคนอื่นมาด้วยเผื่อเจอผู้ชาย
เรานี่ก็ยังจะแบบว่ามีความแบบว่าอยากจะม่อชายอีกเหรอ
งานมีถัง
เออ
ไม่ไหวแล้วว่ะ กูขับรถเล่นทั้งเกมก็ได้นะเนี่ย
แคนที่อะไรวะชื่อ
นี่กูขับรถเล่นทั้งเกมก็ได้นะ
ตัวหนึ่งที่อะไร
ไม่ต้องสนใจอะไรเลยขับรถเล่นตายก็คือตายวะ เหลือตัวเดียว
วิ่งถังแดงเลยที่เพื่อนรออยู่
ไม่เป็นไรโอ้ยถังแดงมันไม่ enjoy อ่ะไปหาถังเหลืองเดียว ใครก็ได้ยิงกูที ดูปืนกูสิระยะสั้นก็สั้นชิบเป่งระยะไกลก็ไกลชิบหายเลย
นั่นแหละเก่งมากยิงให้ตายไปเลยพ่อหนุ่ม
ฟิว ฟิวฟิว
พ่อหนุ่มหรือแม่
ฟิวมีคนอยู่ข้างหน้าเลยฟิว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 
อย่าขับรถจริงแม่เนี่ย
ฟิวฟิว ชิวชิบหายเลย
หนึ่งเลยอะ
ไปแล้ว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  ฟิวไม่ได้แดกกูหรอกเว้ยมึงยิงกูตายกูถือว่ามึงเป็นเทพเลยเว้ย ซิกแซกขนาดนี้ เอ้ยปั๊มยาไปด้วย <laughs> ไปแล้ว
โอ้ย
แหมขับรถซิกแซกงี้มันไม่ตายก็ไม่มีใครยิงโดนหรอกเชื่อ โอ้ยกูก็จะเมาด้วยแหละ
แล้วมึงถีบกูทำไมยีเอิญกูเจ็บนะเนี่ย
ไปแล้วไปหาต่อดีกว่าให้ยิงกูทียิงกูทีกูอยากตาย มึงไม่ยิงกูยิงตัวเองก็ได้ เชื่อไอ้พวกเคียพวกนี้มันโง่เกินไปให้ยิงก็ไม่ยิง
เอ้า
<laughs> เอายอมตายเลยไงมันไม่ยิงอะพวกมันโง่อะ
แต่ตัว
ก็
เนี่ย
โอ้โห damage แม่งเท่ากันทุกคนเลย
I heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sneaky ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me one reason. You know that I'm leaving. I know how to please you.